การขยายพันธุ์ลิ้นจี่โดยการเสียบยอดบนต้นตอที่ให้ผลผลิตแล้ว ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงรายสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตร การเสียบยอดวิธีขยายพันธุ์พืชที่นิยมใช้ในการเปลี่ยนยอดไม้ผลหลายชนิดเช่นลำไยขนุนน้อยหน่าสาลี่และลิ้นจี่เป็นต้น วิธีการเสียบยอดเป็นวิธีการที่สะดวกรวดเร็วซึ่งจะได้ยอดใหม่พันธุ์ดีตามพันธุ์ใหม่ที่นำมาเสียบยอดค่ะ วิธีนี้นิยมใช้ในกรณีที่เกษตรกรต้องการเปลี่ยนยอดพันธุ์ดีบนต้นตอเดิมที่ให้ผลผลิตแล้วหรือเปลี่ยนยอดพันธุ์ดีบนต้นกล้าที่มาจากการเพาะเมล็ด เรามารู้จักอุปกรณ์ในการเสียบยอดกันนะคะ เทปพาราฟิล์ม เชือกฟาง ถุงพลาสติก กรรไกรตัดแต่งกิ่ง มีดขยายพันธุ์พืช กรรไกร เรามาดูวิธีการเตรียมต้นตอและตัดแต่งต้นตอให้พร้อมสำหรับการเสียบยอด การเตรียมต้นตอลิ้นจี่มีดังนี้ค่ะ 1. ตัดแต่งกิ่งหลักของต้นตอให้พร้อมสำหรับการเสียบยอดโดยตัดกิ่ง ที่ต้นตอความสูงไม่เกิน 2 เมตรเหลือกิ่งที่เป็นพี่เลี้ยง 1-2 กิ่งใช้สีน้ำหรือสีน้ำมันทาปิดบาดแผล 2. บำรุงรักษาให้น้ำและปุ๋ย 1-2 เดือนหลังตัดกิ่งหลักจะแตกยอดอ่อนเป็นจำนวนมากให้ตัดกิ่งที่แทงยอดออกมาเหลือไว้บางส่วนในตำแหน่งด้านบน หรือด้านข้างสำหรับเสียบยอด ส่วนการเตรียมยอดพันธุ์ดีมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. เลือกยอดพันธุ์ดีที่มีใบแก่สมบูรณ์ไม่มีโรคและแมลง มีตาเต่งหรือพร้อมแทงยอดนะคะ ตัดให้มีความยาว 10 เซนติเมตรตัดใบและก้านใบออกจากนั้นพันกิ่งด้วยเทปพาราฟิล์ม ต่อไปเรามาเสียบยอดกันเลยนะคะ 1. เลือกกิ่งต้นตอในตำแหน่งที่เหมาะสมขนาดใกล้เคียงกับยอดพันธุ์ดี ตัดกิ่งออกให้เหลือตอยาว 10-20 เซนติเมตรและมีใบติด หลังจากนั้นผ่ากิ่งต้นตอยาว 2 เซนติเมตร 2. เฉือนยอดพันธุ์ดีให้เป็นรูปลิ่มยาว 2 เซนติเมตร จากนั้นเสียบยอดกับต้นตอแล้วพันรอยแผลด้วยเทปพาราฟิล์มให้แนบสนิทกัน 3. คลุมถุงพลาสติกใสขนาด 2x8 นิ้วเพื่อป้องกันแมลงเข้ามาทำลายกิ่งหรือยอดอ่อนและรักษาความชื้น แล้วมัดรอบแผลด้วยเชือกฟางให้แน่น หลังจาก 10-20 วันตายอดพันธุ์ดีจะแทงออกมา แล้วตัดก้นถุงพลาสติกออก เมื่ออายุได้ 1-2 เดือนยอดพันธุ์ดีจะเจริญเติบโตเต็มที่ ให้เปิดถุงแล้วแกะเชือกฟางออก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเสียบยอด คือขณะรอยอดพันธุ์ดีเจริญควรดูแลรักษากิ่งพันธุ์โดยการตัดยอดต้นตอที่แตกออกมาใหม่จำนวนมากสัปดาห์ละครั้ง แล้วอย่าลืมทำเครื่องหมายบริเวณรอยต่อที่ชัดเจนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เมื่อเวลาผ่านไป 1-2 ปีลิ้นจี่ที่เสียบยอดจะเริ่มออกดอกและติดผลค่ะ ขอขอบคุณค่ะ